หม่าล่าไฟลุกค่ะทุกคนจ๋าโอ้ยลูกรอบนี้ลุกดีค่ะไฟบลุกเราบอกขึ้นเงินอ๋อ
โอ้ดู อ๋อ
ผมหนาย่างหยุด
เจ้าด่าเหงื่อแตกเหรอ
โอ้ยนี่
นี่ครับใครว่าน่ากินบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อยโอ้นี่
ที่แถมให้มัดหนึ่งเนอะ
โอ้ยขอบใจ
แถม
เจ้าก็ล่อเราล่ออีกเนาะ
โอ้ย
ไม่เท่าใดนะ
สามหมื่นห้ามัดหนึ่ง
สามหมื่นหามัดหนึ่ง
สามสิบห้าพัน
อันนี้
สามสิบห้าพันคือเก่า
เขาเอิดอีหยังนะ
หม่าล่าไฟลุก
มาลาไฟลูก
มาล่าไฟลุกโอ้ดู
เอามัดหนึ่ง
จ้าจ้า
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อไฟสิลุกบ่
เอาหัวเจ้าออกนะผมหนาเจ้าสิบ่เหลือนะ
ที่แถมให้มัดหนึ่งเนอะ
โอ้นี่
โอ้ยขอบใจ
แถม
เจ้าก็ล่อเราล่ออีกเนาะ
โอ้ย
เออหยอกกันไปกันมาเดี๋ยวก็ได้แถมกันแหละ
เออ
ได้ขายดีจนอันยังไม่ได้แหละ
เอ อ
อ๋อขอบใจขอบใจ
ไอ้ดาวคนสวย
ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อหม่าล่าไฟลุก
ขายดีจนไอ้ดาวคนสวยเด้อ
พอค่ะ
นครหลวงเวียงจันทน์
พอค่ะ คนรอเฮ้ยหยอกเอากินฟรี
นี่ <laughs> เดี๋ยวดูนะทุกคนนะจะลุกจริงเปล่า
บอลุก บอลุกมาคืนเงินแล้วมาแมนบอกเออ
แมนแมนบลูกบอกเงินเด้อ
แก๊สเบิร์ดบาละเซก่อน
<laughs>
เอามานี่มาส่งคนหมอ
แมน
โอ้
อันนี้คือเมนูหมาล่าหม้อไฟโอ้บอแมนหมาล่าไฟลุก
มาแมน
เปลี่ยนชื่ออีกแล้ว
หม่าล่าไฟลุก
หมาล่าไฟลุกออกไกลๆเด้อผมสีบ้าเหลือ
ผมให้ดูนะ
มาสุดก่อนก็มาลาพ่นไฟ
อ๋อผมเจ้าเรือบ่ล่ะ
อ๋อ ผมจะออกไปทางหน้าเบิร์ด
เวลาอยู่แล้ว
โอ้โหดูร้อนๆเลย
โอ้ยแสบได้ร้านนี้แสบรอบที่แล้วก็มากิน
รอบที่แล้วไฟบลุกรอบนี้ลุก
โอ้ดู
โอ้ยลูกรอบนี้ลูกดีค่ะฟ้าหลอดแรงค่ะ นี่
เหงื่อแตกละ
เหงื่อแตกผมหนาย่างหยุด
เจ้าหนาเหงื่อแตกละยังยังมีใส่นี่บ่ว่าไฟบลุกบ่คิดเงินนี่
มีอยู่แต่ว่า
ว่าเออ
อ๋อ
ไม่ได้
มันนานมากละ
แต่ว่าไม่ได้กินข้าวข่อยฟรีดอก
ว่าลุก
มือแต่ว่าแก๊สเบิร์ดก็ได้กินฟรีขอยไปปิดว่าวแก๊สขอยได้กินฟรีได้หรอ
โอ้ลุกดีครับเนาะโอ้นี่เพิ่นใส่อันนี้น้ำใส่หอม
ไข่หอมจ้า
มันหอม
ต้นหอมกับหัวหอม
อ่านี่ครับใครเคยกินบ้างครับหม่าล่าไฟลุก
หม่าล่าไฟลุกไฟบลุกว่าบอกขึ้นเงิน
เดี๋ยวให้ดูนะโอ้โห
สอนแดงแห้งสุดยอดโอ้
ไฟเหงื่อแตกแล้วเจ้าคือทนได้ไหม
เล่าเหงือบ่ออกพ่อเมธเจ้าหูจังไหนมันสุก
มันมีสีแดงแล้วกับชุบนะ
บ่
อ๋อ
<laughs> โอเค
โอเคขอบคุณสำหรับคำตอบมันไม่สีแดงกระสุกแล้ว
โอเค
ตอบอีกกระถึกอีกแล้วเนาะ
โอ้โห เราขายพอได้เศร้าเลยไหม
อืม
นี่ครับโรยหม่าล่าลงไป
ถ้าว่าแบบนี้มันกินง่ายแล้วก็มันถึงรสชาติหมาล่าแห้ง
โอ้โหดู
ผู้ใดมากินหมาล่าลองมากินเด้อ
นี่ครับหม่าล่า
เอาบ่เฮ็ดไว้เด้อเอาเฮ็ดตาม
มามือแก๊สระเบิดจังได้กินฟรี
<laughs>
ตัวนี้สาวไหมสามสิบห้าพัน
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบใจหลายๆพ่อค่ะคนรอ
โอ้ขอบคุณขอบใจขอบใจ
โดยโอ้ย
โอ้ยนี่
หม่าล่าไฟลุก
หม่าล่าไฟลุกค่ะทุกคนจ๋า
ผู้ใดมาเวียงจันทน์เนอะต้องมาลอง
เมนูเด็ดเลยเมนูเด็ดพ่อค่ะก็รอได้นี่นะ
เออ
ซิมเบิงซิมเบิง
เดี๋ยวให้ดูนะเพิ่นใส่เอียงเกาะหม่าล่านะมันบ่
โดยมาล่าจ้ะ
อ่า เป็นยังไง
อืมแซ่บคือเก่า แซ่บคือเก่า
<laughs>
ขอบใจจ้า
ขอบใจ
ใจลายเด้อ
ขอบใจได้หลายอ้ายผู้ใดมาเวียงจันทน์ลองมากินได้หม่าล่าไฟลุกนี่
นี่ครับจะเป็นแบบนี้ โอ้โห ดูหอนๆเลย
หอมๆเลยแซ่บผู้ใดซ้ายหม่าล่าลองมากินแบบถึงพริกถึงขิงถึงรสชาติหม่าล่าเลย
อ่า
ยันอยู่ห้าขาไก่
เดี๋ยว
อืมหนุ่มก็ซิมเบิงเพิ่นเอิญคนงามกระจอดอยู่ดอก <laughs> ตอนแรกสิว่าซื้อดอกว่าเออคนสวยกันเลย
<laughs>
ขายซื้อมือบ่เหรอ
ขายซุมือจ้ะ
บ่
อ๋อ
ปิดแต่มือบ่ขาย
มือบ่ขายไปนับเงินมันเนาะ <laughs> โอ้นี่
อ๋อมีคลิปออกไปนะยอดขายทะลุหลายกว่าเก่าเลย
โอ้
รายได้สี่พันไม่หมดแล้ว
โอ
โอ้
ยสุดย้อดเลย
แต่ก่อนขายสองพันเดี๋ยวนี้ขายสี่พันเลย
อ่าปาด
ป้าสุดยอดเลยเห็นบ่
ยังซ้ำนี่แหละที่เบิดแล้ว
นี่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 โอ้เราขายดีครับ
เออ
เดี๋ยวให้ดูนะ
ขาดคนนับเงินบ่สิไปนับซอย
<laughs> โอ้โห แล้วดูไฟอ๋อโอ้โห
เบิดตลาดไฟลุกมองเดียว
ทุกคนนี่ร้อนจริงนะตรงนี้นะโอ้นี่ แล้วก็จะใส่หอม
พอดีร้านนี้อยู่ที่ตลาดสีหอมเด้ออยู่ที่เวียงจันทน์
อ่า อย่าผวนได้อย่าผวนได้
สีหอม
<laughs> โอ้โหแล้วดูนี่ เห็นไหมเห็นไหมโอ้ขายดีเนาะ
มันเนื้อหยังก่อนเนื้อเนื้อ
เนื้องัว
อ๋อเนื้องัว
เนื้องัว อืม
แต่สี่โมงฮอดโมงนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้นั่งอยู่บ้าน
โอ
โอ้ขายดีจนเราบ่ได้นั่งปวดขี้ปวดเยี่ยวบ่ได้
้ <laughs>
บ่ได้ครับ
โอ้นี่
อดเอาอดเอา
อดเอา
โอ้ขายดีมาก